ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไป สถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทย มีความมั่นคงทางการเงินสูงสุด ยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลพญาไทสาม ได้จัดกิจกรรมวันเบาหวานโลก ณ ลานกิจกรรม โอ พี ดี ชั้นหนึ่ง ภายใต้คอนเซปต์ Work Well Life Well เชื่อมโยงความสุขงานกับสุขภาพในชีวิตจริง โดยได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมจำนวนมาก ด้วยบรรยากาศแบบ Co-working Space ปลุกพลังให้ทุกวัยได้เชื่อมโยงความสุขในชีวิตจริง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น สนุกสนาน และสาระประโยชน์ ผู้เข้าร่วมงานต่างได้รับความรู้เทคนิคดูแลสุขภาพและแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้ห่างไกลโรคเบาหวานอย่างยั่งยืน วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจโทภานุมาตรบุญลักษณ์ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ได้สั่งการให้พลตำรวจตรีคทาธร ดำเที่ยง ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองสอง จัดกำลังเจ้าหน้าที่ด่านตม.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อำนวยความสะดวกด้านพิธีการเข้าเมืองอย่างเร่งด่วนเป็นกรณีพิเศษ แก่นางสาวสลิญญา นักศึกษาไทยในโครงการแลกเปลี่ยนมหาวิทยาลัยชอนนำ ซึ่งล้มหมดสติในหอพักจากอาการเลือดคั่งใต้เยื่อหุ้มสมอง พร้อมจัดเจ้าหน้าที่สนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยร่วมกับทีมแพทย์อย่างรวดเร็วและราบรื่น เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าที่อาจกระทบต่ออาการของผู้ป่วยแม้แต่นาทีเดียว วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเลิศชัย สกลสวภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดหารายได้โรงพยาบาลสระบุรีครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด พร้อมด้วยนายแพทย์ธนกร สรัญยพินโยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ดอกเตอร์ภานุพงศ์ทิพยเสวต นายกเทศมนตรีเมืองสระบุรี ผู้แทนภาครัฐและเอกชนร่วมประชุม วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมโรงเรียนวัดมงคลวนาราม เขตจอมทอง สมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร นำโดย นายชุมพล ชูวิราช นายกสมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนายทวีศักดิ์สุทิน ประธานจัดงานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุครั้งที่ สิบสาม โดยมีคณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการจัดงานร่วมประชุม เพื่อเตรียมความพร้อมงานแห่ผ้าขึ้นธาตุครั้งที่ สิบสาม ผ้าประธานจากสมเด็จพระสังฆราช โดยมีผู้อำนวยการวินัยสุทิน พร้อมหัวหน้าส่วนงานต่างๆ เข้าร่วมประชุม
สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก